สวัสดีครับกับผมดาวิชัยไขรหัสเหรียญวันนี้ผมจะมาไขรหัสเหรียญเหรียญนี้ครับ นี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทเงินพระบรมรูปไอราพตรศหนึ่งสองเจ็ด หรือที่เรียกกันว่าเหรียญหนวด ซึ่งรู้จักกันทั้งวงการนักสะสมและวงการพระเครื่อง เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมหายากและมีราคาสูง แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเหรียญหนึ่งบาทเงินพระบรมรูปไอราพตรศหนึ่งสองเจ็ดนี้มีด้วยกันถึงสามแบบ แบบที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์เงินหนึ่งบาทช้างสามเศียรรศหนึ่งสองเจ็ดแบบปกติซึ่งมีจำนวนการผลิตถึง หนึ่งล้านสามหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญ แต่เนื่องจากเหรียญส่งมาถึงล่าช้าซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าก็ทรงสวรรคตแล้วดังนั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก จึงได้พระราชทานเป็นเหรียญที่ระลึกแจกในงานพระเมรุพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แบบที่สองนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์เงินพระบรมรูปไอราพตรศหนึ่งสองเจ็ดแบบสี่นาฬิกา โดยเหรียญนี้เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับซึ่งมีอักษรเอปาเตะตรงขอบเหรียญด้านขวาเมื่อเทียบกับหน้าปัดนาฬิกาแล้วอยู่ตรงกับเลขสี่นาฬิกา ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับตรงขอบเหรียญด้านขวามีอักษร Essai ซึ่งแปลว่าตัวอย่างเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ เหรียญแบบที่สองนี้ไม่ทราบจำนวนการผลิต แบบที่สามนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์เงินพระบรมรูปไอราพตรศหนึ่งสองเจ็ดแบบแปดนาฬิกา โดยเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญที่มีตัวอักษรย่อเอปาเตะอยู่ตรงขอบเหรียญด้านซ้าย ด้านบนของตัวอักษรจุฬาซึ่งเมื่อเทียบกับหน้าปัดนาฬิกาแล้วตรงกับเลขแปดนาฬิกา และด้านหลังของเหรียญนะครับ มีอักษรเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า Essai ตรงขอบเหรียญด้านขวา หลังคำว่าบาทแปลว่าตัวอย่าง เหรียญนี้นะครับไม่ทราบจำนวนการผลิต สำหรับเหรียญกษาปณ์เงินพระบรมรูปไอราพตรศหนึ่งสองเจ็ดนี้นะครับถึงแม้จะมีจำนวนการผลิตถึง หนึ่งล้านสามหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญแต่ก็ไม่ได้นำออกมาใช้คาดว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้พระราชทานเป็นเหรียญที่ระลึกในงานพระเมรุพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าเหรียญนะครับส่วนที่เหลือก็ไม่ได้มีบันทึกไว้ว่าได้นำออกมาใช้ก็เป็นเวลาหนึ่งร้อยปีแล้ว ซึ่งปัจจุบันคาดว่ามีเหรียญที่เป็นของแท้หมุนเวียนอยู่ในตลาดนักสะสมนี้ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นเอง